สวัสดีครับ พบกับผมเฮียซ้งอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ทีเด็ดสูงต่ำในวันนี้นะครับ เฮียอยากจะขอแนะนำ หากใครที่กำลังมองหาเว็บไซต์ตรง มาตรฐานยุโรป ฝากเร็วกิจกรรมเพียบสมัครตอนนี้ สองร้อย รับทันที ห้าร้อย นะครับ สนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือแอดไลน์มาที่ e-kings ได้เลยนะครับ สูงต่ำคู่แรกในวันนี้นะครับ ในศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีกายารีจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของนาโปลี คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่ง ของค่ำคืนนี้นะครับ กายารีเจ้าบ้านตอนนี้อยู่อันดับ สิบแปด นะครับ ลงเล่นไป ยี่สิบห้า นัดชนะ สี่ เสมอ เก้า แพ้ไป สิบสอง นัด ยิงได้ ยี่สิบห้า เสียไป สี่สิบหก ประตูมี ยี่สิบเอ็ด คะแนน ส่วนนาโปลีตอนนี้อยู่อันดับ สาม ลงเล่น ยี่สิบห้า นัดชนะ สิบหก เสมอ ห้า แพ้ไป สี่ ยิง สี่สิบหก เสีย สิบเจ็ด ประตูมี ห้าสิบสาม คะแนนผลงานล่าสุดของทางกายารีเป็นการบุกไปเสมอกับเอมโปลีมา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ส่วนทีมเยือนอย่างนาโปลีล่าสุดลงเล่นในศึกยูโรปาลีก แล้วก็บุกไปเสมอกับบาร์เซโลนามา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ คู่นี้เจอกันล่าสุดในบ้านนาโปลีเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด เกมนั้นนาโปลีชนะได้ สอง ประตูต่อศูนย์ ส่วนเกมล่าสุดในบ้านกายารีเนี่ย เจอกันเมื่อวันที่ สาม มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ดเกมนั้นนาโปลีถล่มไป สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับ เกมนี้เนี่ย ทางฝั่งของกายารีเองเนี่ยมีผู้เล่นเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้งนาฮิตานานเดส มาโกร็อกส์ เควิน สตรอตแมน ดาเมียคาร์เตอร์ มาเตโอโลวาโต และเซบาสเตียน วูลูคีวิกนะครับ ทางฝั่งของนาโปลีเองเนี่ยก็มีผู้เล่นเจ็บพอสมควรนะ ทั้งสตานิสลาฟ โลบอตกา เฮอร์วิง โลซานโน แล้วก็อังเดร ซัมโบ อองกิซ่านะครับ เกมนี้เนี่ยแน่นอนว่ากายารีเนี่ยเป็นทีมที่ เป็นท่านรองอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ช่วงหลังเนี่ย กายารีเนี่ยยิงประตูคู่แข่งได้ทุกเกมเลยนะ สามเกมหลังสุดเนี่ย กายารียิงได้ทุกนัดนะครับ แต่นาโปลีก็เป็นทีมที่มีเกมรุกค่อนข้างดีนะครับ ดังนั้นมองว่าวันนี้เนี่ย กายารีเนี่ยน่าจะยิงนาโปลีได้หนึ่งลูกนะครับ ส่วนนาโปลีเนี่ยจะยิงสองลูกจบ สองหนึ่ง น่าจะออกสกอร์สูงได้ ขอไปที่สกอร์สูงสำหรับคู่นี้นะครับ สูงต่ำคู่ต่อมานะครับ ในศึกฟุตบอลลาลิกาลีกสเปน เซลตาบีโกจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลบานเต้ คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาตีสามของค่ำคืนนี้นะครับเซลตาบีโก้เจ้าบ้านตอนนี้อยู่อันดับ สิบ นะครับ ลงเล่นไป ยี่สิบสี่ นัดชนะ แปด เสมอ เจ็ด แพ้ไป เก้า ยิง ยี่ ยี่สิบแปด เสีย ยี่สิบห้า ประตูมี สามสิบเอ็ด คะแนน ส่วนเลบันเต้ตอนนี้อยู่อันดับ ยี่สิบ นั่นคือบ๊วยของลีกนะครับ ลงเล่นไป ยี่สิบสี่ นัดชนะ สอง เสมอ แปด แพ้ สิบสี่ ยิง ยี่สิบสี่ เสีย ห้าสิบ ประตูมี สิบสี่ คะแนน ผลงานล่าสุดของทางเซลตาบีโก้เป็นการบุกไปเสมอกับคาดิส ศูนย์ ประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนเลบันเต้ล่าสุดบุกไปเฉือนเอาชนะแอตเลติโกมาดริด หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ คู่นี้เจอกันล่าสุดในบ้านเลบันเต้ แล้วก็เป็นเซลตาบีโก้ที่เอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด ส่วนเกมล่าสุดในบ้านเซลตาบีโก้นะครับ เจอกันเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เกมนั้นเซลตาบีโก้ชนะได้ สองศูนย์ นะครับเกมนี้เนี่ยทางฝั่งของเซลตาบีโก้เองผู้เล่นค่อนข้างพร้อมนะครับ กลับกันเลบันเต้เนี่ยเจ็บค่อนข้างเยอะ ทั้งเนมันยาราโดยานะครับ สโครดานมุสตาฟี เอนริช ฟรานเกซา โจเซ่คัมปัญญา เซอร์จิโอ ปอสติกา แล้วก็รูเบนเวโซนะครับ ทั้งฝั่งเซลตาบีโก้ line up ถือว่าค่อนข้างพร้อมอย่างที่บอกไว้นะครับ คู่กองหน้าอย่างซันติมินาและยาโกอาสปาร์เนี่ยพร้อมลงสนาม playmaker ตัวเก่งอย่างเดนิสซัวเรสพร้อมลงสนามนะครับ ถือว่าค่อนข้างดีเลย ทางเลบันเต้เนี่ย ก็ อย่างที่เห็นนะครับ สภาพทีมถือว่าค่อนข้างหนักหน่วงพอสมควร เกมนี้เนี่ยเลบันเต้ก็คงจะมาตั้งรับแน่นๆนะครับ ส่วนเซลตาบิโก้เนี่ยก็มีความคมอยู่แล้วนะครับ น่าจะพอเจาะเลบันเต้ได้บ้าง คู่นี้มองว่า น่าจะจบไม่เกิน สองศูนย์ นะครับ นั่นคือเซลตาบิโก้น่าจะชนะได้หรืออย่างแย่ก็ หนึ่งศูนย์ นะครับ มองว่าคู่นี้น่าจะออกสกอร์ต่ำนั่นเองนะครับ สูงต่ำคู่ต่อมานะครับ ในศึกฟุตบอลกันโชเซเรียอาอิตาลี โบโลญญาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของสเปเซีย คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาตีสามของค่ำคืนนี้นะครับ โบโลญญาเจ้าบ้านนะครับ ตอนนี้อยู่อันดับ สิบสาม ลงเล่นไป ยี่สิบสี่ นัดชนะ แปด เสมอ สี่ แพ้ สิบสอง ยิง ยี่สิบเก้า เสีย สี่สิบ ประตูมี ยี่สิบแปด คะแนน ส่วนสเปเซียตอนนี้อยู่อันดับ สิบห้า ลงเล่น ยี่สิบห้า นัดชนะ เจ็ด เสมอ ห้า แพ้ไป สิบสาม นัด ยิง ยี่สิบเจ็ด เสีย สี่สิบหก ประตูมี ยี่สิบหก คะแนน ผลงานล่าสุดของโบโลญญาเป็นการบุกไปแพ้ให้กับลาซิโอ สาม ประตูต่อศูนย์ ส่วนทีมเยือนอย่างสเปเซียล่าสุดเปิดบ้านแพ้ให้กับฟิออเรนติน่า สอง ประตูต่อหนึ่ง คู่นี้เจอกันล่าสุดในบ้านของสเปเซีย เป็นโบโลญญานะครับที่บุกมาเอาชนะไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ส่วนเกมล่าสุดในบ้านโบโลญญาเนี่ยเจอกันเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด เกมนั้นโบโลญญาชนะได้ สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับ เกมนี้เนี่ยทางฝั่งของเจ้าบ้านโบโลญญามีผู้เล่นติดโทษแบนสองรายนั่นคือแกรี่เมเดลแล้วก็มัตเชียสเวนเบิร์กนะครับ ส่วนที่ยังเจ็บอยู่ก็จะมีคิงส์ลีย์มิเชล นิโคลัสโดมินเกส เฟเดริโกซานตานเดอร์นะครับ ทางฝั่งสเปเซียมีติดโทษแบนหนึ่งรายนั่นคือคาวินอาร์เมียนนะครับ ส่วนที่ยังเจ็บอยู่ก็จะมีไอมาเชอร์ ซิมิโอเน่บาสโตนีและเลโอเซนานะครับ เกมนี้เนี่ย แน่นอนว่าโบโลญญาเนี่ยก็ต้องใช้ตัวเด่นอย่างมาโค อาร์นาโตวิชนะครับ แต่อาร์นาโตวิชช่วงนี้เนี่ยยิงไม่ค่อยได้นะครับ คนที่ยิงได้ส่วนใหญ่ กลายเป็นริคาโดโอโซลินีนะครับกองหน้าคู่กันกับมาโก อาร์นาโตวิชนี่แหละ ส่วนทางฝั่งสเปเซียนะครับ สเปเซียเนี่ยตัวเด่นเนี่ยจะเป็นดานิเล่ เวลเด้นะครับ ถือว่าฟอร์มค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วถ้าเทียบกันเนี่ย คู่นี้เนี่ยเวลาบอลมันใกล้เคียงกันเนี่ยเฮียมองว่า มันน่าจะเป็นการเปิดหน้าแลกกันเพื่อหวังที่จะสามแต้มทั้งคู่นะครับ เพราะว่าพอบอลมันใกล้กันต่างฝ่ายต่างคาดหวังว่าตนเองเนี่ยจะได้สามแต้มและน่าจะเปิดเกมบุกใส่กันนะครับ มันจึงส่งผลให้เห็นสถิตินี้นั่นคือ ห้า เกมหลังสุดในการเจอกันของทั้งคู่ออกสกอร์สูงถึง สี่ เกมด้วยกัน ดังนั้นมองว่าวันนี้เปิดหน้าแลกใส่กันอย่างแน่นอน บอลใกล้กันน่าจะออกสกอร์สูงได้ ให้กดไปที่สกอร์สูงได้เลยนะครับ สูงต่ำคู่สุดท้ายในวันนี้นะครับ ในศึกโปรตุเกสพรีเมียร์ลีกซานตาคลาร่าจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของปอร์ติโมเนนเซ่คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาตีสามสิบห้านาทีของค่ำคืนนี้นะครับ ซานตาคลาร่าเจ้าบ้านตอนนี้นะครับอยู่อันดับ สิบเอ็ด ลงเล่นไป ยี่สิบสอง นัดชนะ หก เสมอ หก แพ้ไป สิบ ยิง ยี่สิบหก เสีย สี่สิบเอ็ด ประตูมี ยี่สิบสี่ คะแนน ส่วนปอร์ติโมเนนเซ่ตอนนี้อยู่อันดับ เก้า นะครับ ลงเล่น ยี่สิบสอง นัดชนะ เจ็ด เสมอ หก แพ้ไป เก้า ยิง ยี่สิบสอง เสีย ยี่สิบสี่ ประตูมี ยี่สิบเจ็ด คะแนน ผลงานล่าสุดของทางซานตาคลาร่าเป็นการบุกไปแพ้ให้กับเบนฟิก้า สอง ประตูต่อหนึ่ง ส่วนปอร์ติโมเนนเซ่ล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับบาวิสต้ามา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ คู่นี้เนี่ยเจอกันล่าสุดในบ้านของปอร์ติโมเนนเซ่แล้วก็เป็นปอร์ติโมเนนเซ่ที่เอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด ส่วนเกมล่าสุดในบ้านซานตาคลาร่านะครับเป็นซานตาคลาร่าที่ชนะไปได้ สองศูนย์ นะครับเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนา สองพันยี่สิบเอ็ด เกมนี้เนี่ย ทางฝั่งของซานตาคลาร่านะครับต้องลุ้นว่ากองหน้าอย่าง โมฮัมเหม็ดโมเฮบี้เนี่ยจะหายจากอาการบาดเจ็บหรือเปล่าเพราะว่าได้รับอาการบาดเจ็บจากเกมที่ผ่านมานะครับแล้วเป็นกองหน้าตัวหลักด้วย ส่วนคนอื่นๆเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างพร้อมนะครับไม่มีเจ็บเพิ่มหรือว่าติดโทษแบน ส่วนทีมเยือนเนี่ยอย่างปอร์ติโมเนนเซ่นะครับเกมที่ผ่านมาไม่มีผู้เล่นได้รับอาการบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนนะครับคนที่ฟอร์มดีที่สุดเนี่ยก็เป็นกองกลางอย่างคารินยอสนะครับถือว่าใช้ได้อยู่นะสำหรับปอร์ติโมเนนเซ่เกมนี้เนี่ยถ้าให้ดูนะครับมองว่าทั้งคู่เนี่ย มีศักยภาพในเกมรุกมากพอที่จะยิงประตูทั้งสองฝั่งได้นะครับดังนั้นมองว่าคู่นี้ตุนไว้ฝั่งละหนึ่งลูกอยู่แล้วลุ้นแค่เม็ดที่สองเท่านั้นเองนะครับดังนั้นมองว่าวันนี้ สกอร์สูงได้นะครับสำหรับคู่นี้นะครับกดที่สูงได้เลยอย่างน้อยสามเม็ดต้องมีให้เห็นแน่ๆนะครับ อย่าลืมนะครับหากชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดทีเด็ดสูงต่ำในทุกๆวันนะครับ และใครอยากสนับสนุนเฮียซ้งให้ได้ทำคลิปต่อๆไป สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่าง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเฮียซ้งได้ทำคลิปกันต่อๆไปกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ